สวัสดีค่ะมาพบกับ channel กิติกากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ต้องมาแจ้งก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็เรียนนะคะ ก็เปิดเทอมนะคะ เราก็จะทำได้ประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันหยุดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะคะ ซึ่งเรากลับมาจากโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วล่ะค่ะ พรุ่งนี้นะคะครูประชุมเราก็เลยหยุดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ยิงขึ้นไป ยิง
วันนี้นะคะเราจะมา อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงอีกเรื่องนึงนะคะ คือราคำท้า5ข้อใครที่ท้ามา เราขอ ยังไม่ทำนะคะ เราจะทำเป็นวันที่เราหยุดนะคะ วันที่เรา ว่างนะคะ ก็ ต่อไป EP 8 9 10 เหลืออีก3 EP นะคะ คนที่ท้ามาก็รอไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวที่เก็บสกุชี่ของเรานะคะ มีคนแบบ อยากเห็นมากค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เก็บไปใส่ไว้ใน ถุงแบบนี้เลยค่ะ ก็ที่จริงอ่ะเราจะไปซื้อเป็นกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูถ้าเราสมานี่ค่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย คือสกุชี่ที่มันเป็นแพ็คมีแพ็กเกจอะค่ะ เราก็จะเอาไว้ ข้างบน ก็เยอะอยู่นะ เพราะว่า มันเยอะสกุชี่ประมาณนี้นะคะที่อยู่ในแพ็กเกจ ส่วนที่มันไม่มีแพ็กเกจนะคะ เราก็ใส่ไว้ในกล่องค่ะ เราจะไปซื้อเป็นกล่องใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอามาให้รีวิว เราจะมารีวิวให้ดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นกล่องแบบนี้กล่องเดิม ว้าวเยอะมาก เพราะมันก็ไม่เยอะอยู่ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันเลยค่ะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นหอยอันนี้เราซื้อมาจากโรงเรียนนะคะ ราคา 15 บาท ดูตรงนี้ คือเราดึงออก นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นฮาเก๋า ซาลาเปา มาร์ชเมลโล่ อันนี้เราก็ซื้อมาจากโรงเรียนนะคะ เป็นแซนด์วิช มินิแซนด์วิช โอเค แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ มันเรียกว่า Italian bread ปะ เฮ้ย รอยัลซอสนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ที่มันเป็นแบบนี้กันเลยนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นแมวน้ำ โดนัท ก็เต้าหู้ แฮมเบอร์เกอร์ คืนนี้เราเป่าชุบกับน้องนะคะ แล้วก็จะเป็นเนี่ยค่ะแตงโม โอเค แล้วก็จะเป็นทาร์ตไข่และปลาไฮยากิ วันนี้เราขอมารีวิวแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในวิดีโอในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ